Morning ค่ะ แม่หนูนากำลังจะไปหาน้องหน้าดำแล้วก็น้องดำน้อยนะคะ ไปกันค่ะ สายแล้ว ไปทางโน้นนะคะ หน้าข้างสเตเดียม โอ้โห ฝนตกนะคะเมื่อคืน น้ำเจิงเลย ฝนตก ฝนตก จะเจอหน้าดำหรือเปล่าเนาะฝนตก อยู่ที่ไหนเนาะจะมาให้แม่เห็นหรือเปล่า หลบฝนกันยังไงกลางคืนนะ ไปลุ้นดูหน้าหน้าดำเห็นแล้วแดงๆหนึ่งตัว ไหนเนาะแดงๆหนึ่งตัวนะคะ เจ็บขาหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เจ็บขา ผ่านซอยเจ็ดมาไม่เจอน้องซอยเจ็ดเลย เจอน้องซอยแปดไหมน้องดำซอยแปด ช่วงเช้าไม่ค่อยเห็นนะคะ น้องดำซอยแปดจะเห็นสายๆเนาะ ซอยแปด ไม่เห็นนะคะ จะเป็นใครไปดูนะคะ เจ็บขาว่าขาก็ยกแค่แค่ ไอ้เจ็บขา เจ็บขามาลุกมามาเจ็บขาเจ็บขา เจ็บขาเจ็บขามาลุกมา ตัวผู้นะคะ เจ็บขา มามาเร็ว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 เดี๋ยวเขามากินก่อนแล้วมา นี่เจ็บขาค่ะ ให้ข้าวเจ็บขาก่อนนะคะ ไม่เจอนานแล้ว เอาให้ข้าวเจ็บขาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องมากินเอง เจ็บขา ไป ไปลุกไปกินไป หายเจ็บขาแล้วเหรอนะ เริ่มดีขึ้นแล้วนะขาเขา เดี๋ยวเพื่อนมาก่อนนี่หนูไม่ได้กินลูก เจ็บขานี่ตั้งแต่เจ็บขามา ก็แยกออกจากเพื่อนเลยนะคะ แยกออกจากเพื่อน อ้าว ไปไหนล่ะ เมินซะงั้น โอ้ มาถึงที่นัดหมายหน้าดำแล้วนะคะ หน้าดำเรียกอีกนะคะ หน้าดำ เอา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 มาเร็ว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 สามแดง สามแดงสามแดงรายงานตัวลูกรายงานตัว เออแดงน้อยแดงตัวเล็กตัวเล็ก ตัวหุยโอ้โหมอมเลยลูก อุ้ยนี่ไงหน้าดำแม่มาแล้ว ตัวหมอกเอ้ยพี่หมอกพี่หมอกพี่หมอกอยู่นี่ พี่หมอกหุยเลยก็เลยโอ้โหไปเล่นน้ำมาเลยลูก โอ้โหเปียกมันยอดไม่แยดเลย หน้าดำมาแล้วนี่คนสวยคนสวยหน้าดำมาลูกมา หน้าดำมากินข้าวเลยลูกเร็วมา มากินข้าวมากินข้าว นี่หน้าดำหน้าดำกินลูกกินกิน กินลูกกิน โอ้อาหารไม่ถูกปาก ตายแล้วลูกค่อย หน้าดำเร็ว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 ลูกเร็ว โอ้ยอาหารไม่ถูกปากลูกค่อย มาหน้าดำมาเร็วเร็ว หน้าดำมาอือหือ เอาตัวเล็กตัวเล็กลูกตัวเล็กตัวเล็กหนึ่งกอง สองกอง หน้าดำมาสามกอง มีสี่ตัวใช่ไหมเพื่อนมาสี่ตัวลูกอ่ะสี่กองอ่ะกินลูกกิน กินเลยสี่กองอ้าวอาหารไม่ถูกปากอีก อ้าว กินลูกกิน กินเร็วๆกามันจะมากินก่อน เอามาแล้วตัวเล็กตัวเล็กที่อยู่ตัวเขียว ตัวเขียวที่ถูกทุ่งหญ้ามาแล้ว มานะนะมา โอ้โห ทอดปลาซิวนะคะ ทอดปลาซิวเออเด็กๆไม่ชอบนะ แต่แล้ว ทำกับข้าวหมาไม่แดกเลยอ่าเอาหมาไม่กิน หน้าดำยังไม่กินเลยอ่ะโอ้โหปุกปุยมาแล้วปุกปุย ปุกปุยมาแล้วเขียวกินลูกเขียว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 ที่อยู่ตัวเดียวนะคะตัวนี้ มาลูกมามามากินเร็วๆโอ้กับข้าวหมาไม่แดกเหรอ ตายแล้ว เนี่ยค่ะ ข้าวต้มนะ ข้าวต้มใส่ปลาปลาเล็กปลาน้อยทอดอืม พี่ปุยกินอยู่ หน้าดำไม่ยอมกินเลยโอ้ยตายแล้ว คุณแม่ทำกับข้าวยังไงนี่หน้าดำไม่ยอมกิน สองตัวนี้กินนะคะก็มี เจ้าหุยนะเจ้าหุยเจ้าหลังหุย กับปุกปุยกิน โอ้กินลูกกินกินกินโอ้ มันไม่อร่อยเลยลูกหืม อย่างดีที่สองตัวนี้กินนะคะ <laughs> กิน <laughs> ตัวเล็กยังไม่กินเลยอ่ะโอ้โหเขียวเขียวไปกินลูกเขียว เขียวนี่อยู่ตัวเดียวนะอยู่ตัวเดียว เขียวไปกินนะลูกนะ ไปกินตัวเล็กไปกิน โอ้สมาชิกมาเพิ่มแล้ว เจ้าเขียวใหญ่มาแล้ว เหลืออีกหนึ่งเขียวนะคะยังไม่ครบเขียวเนาะ นี่เจ้าดำมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหลือตัวเมียอีกหนึ่งตัวค่ะ อ่ะน้าดำมากินปลาลูกอ่ะน้าดำ กินปลาลูกกินปลา โอ้โหกับข้าว น้าดำมือเมิน อะไร มุย พี่หมอกพี่หมอกลูก ตัวเล็กอ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กก็เมิน เขียวโอ้โหเปียกมันยอดเลยลูกโอ้โหเขียวกิน โอ้โหกินกินกิน อืม อืม กากินเลยทางโน้น หมาไม่กินให้กากิน หน้าดำไม่กินเลยนะคะ แม่จะไปหา เอากิน กินแม่จะไปหาไอ้นั่น แม่จะไปหา แม่จะไปหาดำน้อยดำน้อยลูกอ่ะ เอากิน กิน กินกินกันเลย โอ้ทางโน้นกากินแล้ว โอ้หน้าดำเมิน วันนี้เป็นวันแรกที่ให้ข้าวน้องหมาแล้วน้องหมาไม่ค่อยกินนะคะ <laughs> หน้าดำเมินแม่ โอ้ยลูกชาย เมินแม่ได้อย่างไรนี่ลูก เมินแม่ได้อย่างไร ตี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 เฮ้ยหน้าดำเมินค่ะ เออนอนหันหลังให้อีกต่างหาก อ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ น้องหมานมเปรี้ยวอยู่กับพ่อโต หนูนาก็มาเลี้ยงหมาจรที่มาเลเซียค่ะ ทำบุญนะคะทำบุญทำทานให้กับน้องๆนะบางตัวก็จรจริงๆนะคะ อย่างเจ้าเขียวนี่จรนะคะ นี่นี่เจ้าเขียว เจ้าเขียวนี่มาหามาเข้าแก๊งแล้วนะคะ ปกติเขาจะนอนอยู่ทางที่ดำน้อยอยู่เนาะ มาหาสาวนะคะ เจ้าเขียว เจ้าส่วนเจ้าเจ็บขาแยกออกจากฝูงนะคะ เจ็บขาตัวแดงๆแยกออกจากฝูง วันนี้รู้สึกสมาชิกจะขาดตัวตัวตัวดำแบบนี้ตัวหนึ่งนะคะ ตัวเมีย คนสวยเลยเนาะ มาคนสวยเดียวนะคะ จะมีสองคนสวย โอ้ยทางโน้นกาก็กินข้าวไปแล้ว โอ้ยตายแล้วลูกค่อย ไปต่อนะคะ พี่หมอก โอ้ยพี่หมอกนูด พี่หมอก พี่หมอกมอมมากเลยวันนี้ลูกหืม อืม ตัวหุยก็ไม่ค่อยกินนะวันนี้ ตัวหุยนอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ตัวหุยนี่ ปกติเขาจะกินเก่งกว่าเพื่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ หลังฝนตกท้องฟ้าก็ยังครึ้มอยู่ จะแปดนาฬิกาแล้วนะคะ ยังมืดอยู่เลย ไม่เห็นแสงแดดเลยนะคะ เราจะจากหน้าดำและเพื่อนๆเข้าไปแล้ว ที่หน้าดำและเพื่อนๆนะคะ เหมือนแม่หนูนาได้อย่างไร อือหือ ข้าวเหลือข้าวเหลือ กินลูกกินกินกิน